สวัสดีครับ วันนี้วันพระนะฮะ ผม มาพูดถึงเรื่องตะกรุดนะฮะตะกรุดปอกลูกปืนนะฮะ พระอาจารย์อนุสรณ์อนุตตโรนะครับ ตัวนี้จัดสร้างอยู่ที่ 1,069 ดอกนะฮะ ตัวนี้จะเป็นดอกตัวที่พระอาจารย์นั้นทดลองจานนะฮะ ให้ลูกศิษย์ที่มาช่วยทำตะกรุดที่วัดนะฮะตอนนั้นนะฮะ น่าจะมีอยู่ประมาณ 7-8 ดอกนะฮะคือด้านนอกเนี่ยจะเป็นจานยัน เนี่ยจะเป็นยันด้านนอกปลอกลูกปืนเนี่ยจะมียันนะโมพุทธายะ สัมมาอรหัง นะมะอะอุแล้วก็นะอะสะอังแล้วก็นะอิสวาสุฮะ นี่ฮะจะเป็นการยิงเลเซอร์ตัวนี้จะเป็นตัว ดอกที่ว่าให้เปิดจองไปนะครับ นี่ฮะ ผมเคยลงให้ ใน Facebook แล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆใน TikTok นะฮะสามารถติดต่อได้ทาง Facebook ผมได้ฮะ นี่ฮะ ด้านในเนี่ยจะประกอบด้วย ตัวยันเนี่ยก็จะมี ยันเสือหัวขาดนะครับที่แล้วแต่ว่าใครจะได้ไปนะฮะด้านในตะกรุด แล้วก็ ยันพระพุทธเจ้า5พระองค์ แล้วก็จะมีจีวรพระอาจารย์นี่ฮะเนี่ยจีวรพระอาจารย์ อยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในตะกรุดเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีตัวยันนะเสือนะลือชาด้วยนะครับที่อยู่ที่พระอาจารย์ท่านจารย์แผ่นตะกั่วอยู่ด้านในนะครับเขย่าดูเนี่ยจะมีความรู้สึกอยู่ฮะว่า มีตะกั่วก็คือ มีตะกรุดอยู่ข้างในอีกหนึ่งดอกนะพูดง่ายๆ อยู่ในปลอกลูกปืนนะฮะข้างนอกจะเป็นการยิงเลเซอร์แล้วก็ยิงโค้ดนะฮะ จะมีชื่อของพระอาจารย์อนุสรณ์นะครับอนุตตโรภิกขุนะฮะตัวนี้ สามารถเป็นของวัดจัดทำนะฮะ ใครเล่นหาเนี่ยก็เป็นสากลนิยมครับตัวนี้ พุทธคุณเนี่ย108เลยครับ อย่างดอกเนี้ยผมไปใส่กรอบมานะฮะ ใส่กรอบมาเนี่ยตั้งใจให้ น้องชายนะครับ เอาไปขึ้นคอเดี๋ยวรอ เขามาจากกรุงเทพเดี๋ยวผมจะเอาให้เขานะ เนี่ยแล้วอย่างวันนี้วันพระนะฮะ ผมก็จะพูดถึง การขึ้นขันนิดนึง เนี่ยฮะขึ้นขันวันพระก็จะมี ที่ผมจะชอบนำมาใช้เนี่ยจะเป็นตัวใบมะยมครับ นะครับแล้วก็เทียน5คู่แล้วก็เงินนะฮะแล้วขึ้นขันนี้ฮะ แล้วเราก็ถ้าใครอยากได้บทสวดนะครับ ทัก Facebook มาหาผมได้นะครับที่นัชโชเล็กนะฮะหรือว่าต้องการเช่าตัวปลอกลูกปืนนะฮะ สามารถทัก Facebook มาหาผมได้ครับ